สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบสี่บาทสิบสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สามสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาทสิบสตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ ห้าสิบสองบาทสามสิบเก้าสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบเก้า สตางค์ราคาท้องถิ่น สี่สิบเก้าบาทสามสิบเก้าสตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ ห้าสิบหกบาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สี่สิบเก้า สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสาม บาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สี่สิบสอง สตางค์ราคาท้องถิ่น สี่สิบบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อย ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบสองบาทแปดสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สามสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น สิบเก้าบาทแปดสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสี่บาทยี่สิบแปดสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สามสิบสอง สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเอ็ดบาท ยี่สิบแปด สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบแปดบาทหกสิบห้า สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สามสิบเก้า สามสิบสาม สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบห้าบาทหกสิบห้า สตางค์และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบสี่ บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สามสิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบบาทนั่นเองครับวันนี้ถือว่าดีขึ้นสำหรับราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับและสุดท้ายนี้เราก็จะพาไปดูการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับ